สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและพี่ๆอสมทุกท่านนะคะ พบกับหมอนาลดาวรรณ แก้วมาลาพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานที่ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลนาว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมอนาก็จะพาพี่ๆอสมมาเรียนรู้เรื่องของการทำผังเครือญาติซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญที่ใช้ในงานเยี่ยมบ้านของสาธารณสุขเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับผังเครือญาติกันก่อนนะคะสำหรับผังเครือญาตินะคะเป็นที่มาในการจัดทำขึ้นเพื่อให้พี่ๆอสมนะคะได้ทำความเข้าใจในโครงสร้างความสัมพันธ์ของการเกี่ยวดองเป็นเครือญาติของบุคคลที่เราสนใจจะทำการศึกษานะคะแม้แต่ตัวเราเองนะคะเราก็สามารถที่จะทำผังเครือญาติในครอบครัวของเราได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาลองหัดทำผังเครือญาติไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะพี่ๆอสมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะการใช้สัญลักษณ์นะคะให้เข้าใจง่ายๆในการระบุ บุคคลที่เราต้องการจะศึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ใช้สัญลักษณ์ระบุเพศนะคะชายหญิงนะคะหรือว่าความเกี่ยวพันกันไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคู่สมรสการหย่าร้างเป็นสัญลักษณ์ที่เรากำหนดขึ้นมาให้เข้าใจง่ายๆในการเกี่ยวดองของบุคคลนั้นนะคะวันนี้นะคะเรามีเคสผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นโรคเรื้อรังในชุมชนนะคะเราจะยกตัวอย่างนะคะคุณยายลานอินุเทนนะคะซึ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 68 ปีนะคะเรามาทำความรู้จักกับคุณยาย ในวันนี้เลยนะคะในรูปแบบของการทำผังเครือญาติคุณยายนะคะ ก็จะเริ่มจากคุณยายลานนะคะจะมี คุณแม่หรือว่าคุณยายนะคะเราจะให้สัญลักษณ์ของผู้หญิงนะคะ เป็นวงกลมนะคะ คุณยาย คุณแม่ของคุณยายลานจะชื่อคุณยายสมพานนะคะ แล้วก็ คุณยายสมพานนะคะก็ แต่งงานหรือว่าสมรสนะคะกับคุณตา นะคะเราจะให้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเป็นผู้ชายนะคะ คุณตา จันนะคะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของ ผู้หญิงผู้ชายนะคะแล้วก็สมรสหรือแต่งงานกันก็สัญลักษณ์นี้นะคะทีนี้ก็ คุณตาจันกับคุณยายสมพานนะคะก็แต่งงานกันมีบุตรทั้งหมด มีลูกทั้งหมด5คนนะคะนี่จะเป็นเส้นของการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ในเรื่องของการเป็นพี่น้องนะคะ พี่น้องนะคะ คุณยายลานนะคะเป็นบุตรคนที่3ของคุณยายสมพานและก็คุณตาจันนะคะ ซึ่งมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันนี่ก็คือ5คนนะคะมีผู้ชาย2คนแล้วก็เป็นผู้หญิง3คนนะคะ คุณยายลานจะเป็นคนที่3นะคะ มีน้องสาวอีก2 คนนะคะผู้หญิงนะคะ น้องสาว2 คน นะคะและในสัญลักษณ์ของเรานะคะถ้าเกิดว่าใครที่เสียชีวิตนะคะเราก็จะใส่ กากบาทนะคะ คุณแม่ของคุณยายลานนะคะคุณพ่อของคุณยายลานหรือคุณตาจันเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะให้สัญลักษณ์ของคนที่เจ็บป่วยหรือเป็นโรคเรื้อรังนะคะมีจุดตรงกลางนะคะคุณยายลานจะมีพี่ชายคนโตนะคะ ป่วยตัวคุณยายลานเองก็มีโรคเรื้อรัง น้องสาวก็มีโรคเรื้อรังนะคะ ส่วนน้องคน สุดท้องของคุณยายนี่ก็คือเสียชีวิตแล้วนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวโมนาขออนุญาตใส่ชื่อลงไปง่ายๆนะคะชื่อเล่นนะคะแล้วก็คนนี้จะเป็นคุณยายลานนะคะ นางลานนะคะอายุ68ปี นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าพี่ๆอสมนะคะติดตามในเรื่องของการเยี่ยมเคสก็สามารถที่จะลงรายละเอียดลงไปได้นะคะอย่างคุณยายลานนี่ก็คือเป็นเบาหวาน นะคะ ความดัน นะคะ ก็จากการสอบถามคุณยายลานก็ทราบว่าพี่ชายของคุณยายลานคนโตนี่ก็เป็นเบาหวาน และความดันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของ ในชั้น พี่น้องของคุณยายลานนะคะทีนี้เราก็มาดูนะคะ ทีนี้คุณยายลานนะคะก็ได้สมรสนะคะแต่งงานนะคะแต่งงานกับ คุณตาชูชาตินะคะ ชูชาติ แต่ว่าคุณตานี่เสียชีวิตแล้วนะคะ สามีของคุณยายลานนี่เสียชีวิตแล้วนะคะซึ่งคุณยายลานเองนะคะซึ่งก็มีลูกด้วยกันทั้งหมด5 คนนะคะ5 คนก็นี่เป็นสัญลักษณ์จะเป็นรุ่นลูกของคุณยายลานคุณยายลานจะมีลูกทั้งหมด5 คนนะคะเป็น หญิง นะคะ4 คนเป็นชาย1 คนนะคะ ซึ่ง ก็ทราบว่านะคะคุณยายลานนี้ก็จะอยู่กับลูกคนที่3นะคะซึ่งลูกคนที่3นี้ก็ได้สมรสนะคะสมรส ค่ะ กับนายตินะคะอายุ44ปี นะคะซึ่งบุตรสาวของคุณยายลานที่อาศัยอยู่ด้วยนี่ก็มีบุตรด้วยกันนะคะ มีบุตรกับนายติ2 คนนะคะเป็นผู้ชาย นะคะ เป็นผู้ชาย ทีนี้ข้อมูลที่เราได้นะคะ ข้อมูลที่เราได้เราก็ทราบมาว่าคุณยายลานอยู่กับลูกที่รับราชการนะคะรับราชการ ทั้งบุตรสาวแล้วก็ บุตรเขยนะคะ รับราชการ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่พี่ๆอสมนะคะ สามารถที่จะลงรายละเอียดได้หมดเลยถ้าเราได้ข้อมูลอะไร ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือสถานะที่เขาอยู่ตอนนี้นะคะทำงานอยู่ที่ไหนก็สามารถลงไปได้อย่างเช่น นี่ก็เป็นรายละเอียดที่เราได้ข้อมูลนะคะ ทีนี้ เราก็มาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ณตอนนี้คุณยายเป็นเบาหวานและความดันอาศัยอยู่กับบุตรคนที่3นะคะเราก็จะมาแสดง ความเชื่อมโยงการอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ ในบ้านเลขที่ที่คุณยายอยู่ตอนนี้ก็บ้านเลขที่ 65 หมู่ 6 นะคะ ซึ่งแสดงว่าคุณยายลานนี้นะคะ ก็จะอาศัยอยู่กับ ครอบครัวที่มีบุตรสาวดูแลพร้อมกับบุตรเขยและก็ลูกหลานรวมในครอบครัวทั้งหมดนะคะ เป็นจำนวน 5 คนนะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในเรื่องของการทำผังเครือญาติ แต่เราสามารถที่ทำผังเครือญาติให้เยอะกว่านี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะพี่ๆอสมหรือท่านผู้ชมที่สนใจจะลองไปทำผังเครือญาติของตัวเองดูเพื่อดูความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว หรือเราต้องการเจาะลึกหรือให้ความสำคัญกับประวัติบุคคลใดคนหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ